เมื่อในตี้มีนักพากย์หนัง
เอาละทีมอัลฟาเรียกหน่วยบราโวประจำตำแหน่ง
ได้ครับผมได้ครับผม
ระบุพิกัดเป้าหมาย
ตรงไหนครับผม
ทีมอัลฟา
ผมไม่เห็นใครเลยครับ
Attack the mark.
ขอคำสั่งยิงด้วย
เออ
เมื่อให้คิดว่าวงจะบีบแล้วนะครับทุกท่าน
สองนัด
เราควรจะเข้าวงกันดีกว่านะ
แล้วมันหายไปไหนตรงนี้ตายแล้วเหรอ
Watch out!
ตรงหินน่ะตายแล้ว
น่าจะไปตาย
คุณเคยเป็นทหารด้วยสินะ คือว่าผมไม่ชอบทหาร แหมก็รู้ๆกันอยู่นี่นะต้องถามด้วยเลยเนี่ย
หัวเราะแบบเออนี่ได้ชอบเนี่ย ชอบหัวเราะแบบ
เอานะชีวิตผมอีกยาวไกล
ลุงตู่
ข้าวที่บ้านผมอร่อยอยู่แล้วล่ะ
ไปข้างหน้า
เขาแค่ระเบิดข้ามน้ำมา นี่คุณบังผมนะเนี่ย ผมมองไม่เห็นเลย เอาเราจะได้ให้นายได้แบ่งๆกันนะ
เพื่อนชอบลุงตู่ไหมอะเบอร์สี่
เดี๋ยวไป
ผมชอบไหมเหรอ เรื่องนี้นะ ผมก็บอกไม่